บ่มีกับปิด
จบด็อกเตอร์นะครับ
ปิด ไม่มีปิด
เอารถผมมาใช่ไหม
ไม่เรียนจบด็อกเตอร์
ถ่ายจนหยดสุดท้าย
หาทางเรียนมั่งอะเนาะ
จารย์สุขุมเข้าใจหลอกจริง
แกไม่หลอกโยม
แกเข้าใจอย่างนี้
แกมีเทคนิค คือถ้าไม่ได้เซ็นตรงนี้ก็ไม่ได้โอกาสเซ็นอีกเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เรื่องอะไร
รู้เลย ต้องให้ติดหลวงพ่อประธานด้วยนั่นน่ะ
ให้เรื่อง มันคนแปลกอ่ะไอ้เรื่องไม่เรื่องแกหาให้ได้เรื่องอ่ะ
ใช่
หาเรื่องให้ได้
ให้ได้เรื่องอ่ะ
ไอ้ที่ไม่ได้เรื่องอ่ะได้เรื่องอ่ะ ได้ยินเปล่าวะ
ไม่ได้ยินแต่เข้าวิดีโอไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแรกครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปพักวันนะผม จะไปวัด
โทรตามเลย อาไปแล้ว
พ่อครับมีอะไรให้ผมช่วยกัน
นี่คือกลุ่มเลขาทั้งหลาย ก่อนไปก็มีการลาพระอาจารย์
ถวายมาอีกนู่น
หลวงพ่อสนุกดีนะครับ
ลาหลวงพ่อ
ไป โอเคไปแล้วพี่โชคดี
ครบแล้วเหรอครับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้ว
นี่ไม่ลืมนะแจนะทุกอย่างครบนะ
ทุกคืนแล้วคืนแล้ว
โชคดีครับขอบคุณมาก
ครับ
อ๋อนี่
ทำไมหลวงพ่อเส้นอะไรหลวงพ่อ อ๋อระเบียบเลย
ลาแล้วนะกลับลา
ไม่วนรอบโบสถ์3 รอบก่อนค่อยไปอ่ะ
ไปซื้อมงคล
ลาวัดเทพมงคลเทพมุนีแล้วนะ เดินทางโดยปลอดภัยมีความสุขเจริญ
พ้นไหมหลวงพ่อ
วันนี้ ขากลับได้ติดรถไปกับหลวงพ่อสมชาสงไทย
ใส่ป้ายไม่ใส่
ไปวัด
ก็เก็บคนขยะนี่ครับ
วชิรธรรมประทีปที่นิวยอร์ก
ผมก็หาอยู่รถเป็ดสุขใหญ่จะเอามาขนขยะอยู่ที่วัดลงเล่นน่ะใครบริจาครับ รถกระบะ เราเอามาเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ใส่ขยะ
นะใส่แต่ขยะ
มันมีทะเบียนเขาให้เหรอ
ไม่ใช่ในวัดนะครับ ไม่ออกไปไหน
เจอกันตอนมีงานเนี่ยโยมเนาะ เพราะว่าไม่มีงานก็ตัวใครตัวมันนะเนาะไม่ค่อยเจอ
ละ ขี้คานละขี้คานละ มาครั้งที่สองขี้คาน
524
นั่นแหละแสนโชค
ไป524ถึงกับ ไม่อยากพูดเรื่องถึง
มัน